สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะคมพันตุลากันก็มาถ่ายอัปเดตมะอึกให้กับ FC ดูค่ะ ทุกวันเลยค่ะ ต้องมาดูมะอึก สวยงามเลยค่ะ เริ่มลูกโตแล้วค่ะ ดูค่ะ ผลโตแล้วค่ะ ใบใหญ่ ใบใหญ่ใบหนานี่ค่ะ ลูกมะอึกมะอึกมะอึกนี่ค่ะ จะคุ้มพันที่ไอ ยกใบขึ้นให้กับ FC ดูนะคะ ทีละกิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ป๊าบลูกใหญ่เลยค่ะ พี่น้องเบิ้งเนี่ย บางกิ่งก็มีสองลูกสามลูกนี่ค่ะ อู้ใกล้ยีสุกแล้วด้วยเนี่ยค่ะ พี่น้องเนี่ย ใกล้ยีสุกแล้ว กิ่งนี้มีเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากเลย กิ่งนี้มีเยอะ ก็ฝนตกก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกมะอึก เห็นไหมคะพี่น้อง ต้นใหญ่ค่ะ เขาจะออกลูกตลอดปีค่ะ ออกลูกตลอดปีเลยมะอึก น่าจะทนแล้งด้วยนี่ค่ะ ทนแล้ง ทนแล้ง ไม่ตายง่ายๆนะคะเนี่ย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันนะคะ มาถ่ายอัปเดตมะอึกให้กับ FC ดูนะคะ ลักษณะของลำต้นเขาก็จะนี่ เหมือนต้นมะเขือนะคะพี่น้อง เหมือนต้นมะเขือเลย แล้วก็ดอกใหญ่ดอกสีขาว มีดอกสีขาวค่ะ ดอกใหญ่มากเลย แล้วก็มีผลอยู่ใต้เนี่ยค่ะ ใต้กิ่ง ใต้ก้านใบเนี่ยค่ะ ใต้ก้านเลย นี่ค่ะ มะอึกค่ะ มะอึก เอาใส่ตำส้มกระแซบด้วยค่ะพี่น้อง ใส่ต้มตำแล้วก็ใส่น้ำพริกกะปิเนาะ ใส่น้ำพริกกะปิก็แซ่บๆด้วยค่ะพี่น้อง ใส่น้ำพริกกะปิแห้งจะแซ่บ นี่ค่ะ ไทย FC เบิ้งเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า FC บางท่านก็โอ้ คืองามแต่คุ้มบันไทยเบิ้งทุกมือแล้ว นี่ค่ะ ดอกเหมือนดอกมะเขือ ดอกสีขาวๆค่ะ เป็นดอกสีขาวๆค่ะพี่น้อง อันนี้เขาได้น้ำฝนนะ เขาได้น้ำฝนรู้สึกว่าเขาจะสดชื่นขึ้น สดชื่นขึ้นดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สดชื่น สดชื่นเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคุ้มพันตุลากันค่ะ มาถ่ายให้ดูเขายังไม่สุกค่ะพี่น้อง ถ้าเขาสุกนี่ก็จะสวยเหลือง เหลืองอร่ามเลยค่ะ ถ้าเขาสุก ก็มาถ่ายให้ดูทุกวันเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะ โอ้โหลมพัดผิวไหวโอนเอ็นไปตามแรงลมเลยค่ะ นี่ค่ะ กิ่งของเขา โอนเอ็นไปตามแรงลม ขอบคุณ FC มากๆนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ